ว่าอย่างนี้นะ เวลาเราจะเขียนตีบให้เราดูรูปก่อนว่าจุดตีบมีตรงไหนบ้าง จุดแรกคือตรงนี้ เห็นนะ นี่คือจุดที่อยู่ด้านใน อีกจุดหนึ่งมันลู่มาทางด้านขวาข้างนอกนี้ แสดงว่าจุดมันจะอยู่ซ้ายอันนึง แล้วมันก็ออกไปด้านขวาเนี้ยอีกอันนึง แล้วถ้าเรามองดูดีๆ ห้องเนี้ย ถ้าเราไม่รู้ขนาดแล้วเราต้องการลอกรูปนี้ เราวัดได้จากขนาดของเฟอร์นิเจอร์ อย่างเตียงเรารู้แล้วขนาดมาตรฐาน ความยาวของเตียงตรงนี้มันต้อง2เมตร เราก็ดูสีว่าเห็นเปล่า มันแบ่งครึ่งหนึ่งของตัวประตูออกระเบียงตรงนี้ เท่ากับว่าห้องนี้กว้าง4เมตร ด้านนี้กว้าง4เมตร ถ้ากว้าง4เมตร ความสูงประมาณ2เมตร 2เมตร50ลองเทียบแบบคร่าวๆ ประมาณ2เมตร50งั้นเราก็ขึ้นโครงของห้องนี้ก่อน ยังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องไอ้ตรงผนังนี้จะวาดยังไง รายละเอียดเตียงว่ายังไงไม่ต้องซีเรียสนะ ก็คือเดี๋ยวขึ้นเป็นแค่กล่องธรรมดา ขึ้นโครงห้องก่อนตรงนี้ อย่าเพิ่งไม่มองพวกรายละเอียดตรงนี้นะ อ่ะ มีจุดอยู่ตรงนี้ เราก็มีจุดอยู่ตรงนี้ ก็เริ่มจากเขียนเส้นระดับสายตาก่อน ถ้าจุดอยู่ข้างนอก เราอาจจะต้องต่อกระดาษนะ เนี่ยสมมุติเนี่ยคือกระดาษ100 ปอนด์เราอาจจะต้องต่อกระดาษ หรือเขียนลงบนกระดาน หรือเขียนลงบนอะไรก็ได้อะ แล้วก็ขีดเส้น ขีดเส้นระดับสายตาขึ้นมา1เส้น ขีดเลยไปเลย อ่ะ โอเค คราวนี้เริ่มตีแบบกะ พี่กำหนดจุดด้านนอกก่อน ด้านขวาเนี้ยพยายามกำหนดจุดให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้อ่ะ พี่สุดนี้นะ ตรงนี้อ่ะ ใส่เป็นสีแดง ด้านซ้ายอ่ะ อยู่ด้านในหน่อย ด้านซ้ายพี่ยังไม่กำหนดนะ อ่ะ คราวนี้ เรากะแบบนี้ค่ะ ถ้าดูจากตัวอย่าง เส้นระดับสายตาเนี้ยอยู่ที่1เมตร เราก็กะก่อนว่า1เมตรเราจะให้กว้างแค่ไหน สมมุติพี่กะ1เมตรเท่านี้ ช่องนี้คือ1เมตรสมมติพี่ตีเส้นคร่าวๆนี้ก่อน ถ้าพลอยไม่ทันบอกพี่นะพี่คะช้าหน่อยหนูไม่ทัน ช่องนี้ของพี่คือ1เมตร นี่พี่กะเอาเลย แล้วพี่ก็ไม่ได้มานั่งวัด ว่าจะต้องเป็น1เมตรของ1:50นะ ไม่ได้อย่างนั้น กะนี่คือ1เมตรที่พี่ต้องการ แล้วพี่ก็ใช้วิธีการวัดค่ะ วัดเหมือนดอย มัน2เมตร50ใช่ไหม ห้อง เขียนขึ้นไปก่อน3เมตร แล้วช่องห้องบนนี้กะแบ่งครึ่งเป็น2เมตร50แบบนี้ค่ะ ที่เหลือไม่ใช่ลบทิ้ง ไม่ใช่แล้ว พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ขีดเส้น นี่ ขีดเส้นเฉียงจากมุมนี้มาก่อน นี่นะ แบบนี้มาก่อน คราวนี้ให้เรากะความยาวของกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยว่าอยากจะให้ยาวแค่ไหน ให้ดูเทียบจากแบบ ว่าอยากจะให้ยาวแค่ไหนสมมุติว่าริมนี้พี่ต้องการ ที่อยู่ตรงนี้เลย อาจจะทาบจากขอบกระดาษมาก็ได้นะ มันจะได้ไม่เอียงไม่เบี้ยว โอเค พี่อาจจะวัดนี้2เมตร50ใช่ไหม 1เท่า อย่างเงี้ย 1เท่า 2เท่าคือตรงนี้ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันคือ5เมตร แล้วก็กะขยับเข้าไป กะเอาเลยค่ะ สักประมาณนี้ แล้วก็ตีเส้นตั้งขึ้นมา โอเค เราได้กรอบแล้ว กรอบของตรงนี้ แล้วก็ อันไหนไม่ใช้ลบทิ้งนะ จะได้ไม่งงเส้น พอได้เท่านี้เสร็จปุ๊บ กำหนดจุด perspective ค่ะ พี่กำหนดที่ประมาณแถวๆนี้ อยู่ข้างในห้องไหน คราวนี้ก็ให้เราแบ่ง ตีตาราง อันนี้ให้ได้4เมตร จะให้ขีดอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ อันนี้1เมตร นี่1เมตร อันนี้50เซน เสร็จแล้วเส้นตั้งนี้ลบทิ้งก่อน เดี๋ยวเรางง เส้นตั้งนี้ตอนแรกเราเอาไว้แค่วัดความสูงเฉยๆ คราวนี้เราจะแบ่งตรงนี้ให้ได้4ช่องที่เป็น4เมตร วิธีการแบ่งก็คือใช้วิธีการกากบาท ไม่ต้องตีเต็มอันนะ ตีแค่ช่วงกลางที่มันน่าจะตัดกัน แล้วเราก็ทาบมา อันนี้ได้อย่างละ2เมตร แล้วก็แบ่งอีกทีนึง ให้มันเหลือ1เมตร กากบาท ได้กึ่งกลางกากบาทอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ตีเส้นตั้งลงมาค่ะ แล้วก็นี้ด้วย อันนี้ให้พลอยดูก่อนนะ ได้แล้ว มันก็คือเขียนตีบปกตินี่แหละ แต่ว่าเกิดจากการที่เราต้องวัดกะความสูงขึ้นมาก่อน เราก็ตีจากจุด ทะแยงออกมาแบบนี้ แล้วก็กะความกว้าง แล้วก็แบ่ง4 อันเนี้ยมันก็คือจะได้ ห้องกว้าง4เมตรเหมือนเดิมแล้ว พอได้เสร็จนี้ที่เหลือเราก็ง่ายแล้วค่ะ ก็คือขึ้นโครงห้องเหมือนที่เคยสอนไปเลย มันเพียงแค่กะคือกะจากการขึ้นแผ่นนี้ก่อน ที่เหลือเขียนตามปกติค่ะ ตรงนี้เราอาจจะ เนี่ย คราวนี้ก็เขียนตามปกติเลย อย่างนี้ ก็ตีทะแยง จะตีฝั่งนี้ก็ได้นะ หรือจะตีฝั่งนี้ก็ได้นะ วัดออกมาสัก4เมตร จากจุดนี้ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราแบ่งแล้วมันไม่ค่อยสวย มันใหญ่ไปก็ ปรับได้นะ ไอตัวทะแยงเนี่ย มันอยู่ที่เราทำ แบบนี้ ให้เราเขียนกล่องแบบนี้ดูก่อนนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเตียงเรามันดูสั้น หรือมันดูอ้วน มันดูแปลก มันปรับได้ เช่นเราบอกว่าเตียงหนูมันดูสั้นไปอ่ะ ตัวอย่างหนูรู้สึกว่าเตียงมันยาว แล้วมันดูสวยกว่านี้ เพิ่มได้ ปรับนิดหน่อยได้เนี่ย เราอาจจะเหยียบมันออกมาหน่อยมากกว่า2เมตร ตามช่องเป๊ะๆก็ได้เนี่ย กระเถิบมันออกมา เพิ่มความยาวของเตียงออกมา เหยียบออกมาอีกได้นะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียส ให้ดูภาพรวมว่า มันสวย มันโอเคไหม อย่างเงี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ลบออก อย่างนี้ก็ได้ นี้ freehand นะ เขียนเป็นรอยยับ เขียนให้มันอ้วนๆป่องๆ งานมันจะได้ดู มี volume แล้วก็ใช้เป็นน้ำหนักเส้นช่วย ตรงนี้อ้อมมาด้านหลังนี้นะ ให้มันดูป่องๆ ตรงนี้ก็ปล่อยไปให้มันเป็นตะเข็บของตัวผ้าของหมอน โอเค ประมาณนี้ หมอนเรา แล้วที่เหลือเราก็มาเริ่มเขียนตัวเป็นผ้าปูที่นอน ล่างก่อนค่ะ ดูก่อนว่าโอเคไหม แล้วก็ผ้าคาด สีน้ำเงิน ตรงนี้ปรับเป็นเส้นโค้งนะ แล้วก็ขีดตั้งลง ช่วงนี้ก็ปรับเป็นเส้นโค้งลงมา พอมันเป็นถึงด้านใต้เนี่ยให้เราเพิ่มเส้นซ้อนออกมานะ ให้มันดูเป็นผ้าที่มันดูหนานูนออกมาหน่อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ด้านบนเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมา ให้มันดูปูดออกมาข้างนอก แล้วก็ให้เพิ่มเส้นคู่เข้าไปค่ะ ตรงนี้ให้ดูเป็นความหนาของผ้า ตรงนี้ ส่วนของผ้าคาดเตียงนี่ก็เหมือนกัน ด้านล่างนี่อย่าลืมเพิ่มลงไปด้วย โอเค ได้แล้ว คราวนี้เรามานั่งเขียนรายละเอียดของส่วนผนัง ตรงนี้ก่อน ให้ใส่แบ่งก่อนนะ แบ่งภาพรวม อย่าลืมใส่ความหนาด้วย นั่นคือสันความหนาของไม้ มันจะเป็นเส้นคู่เล็กๆด้านใน ต้องเขียนนะ ถ้าไม่เขียนงานมันจะดูไม่มีมิติ จริงๆก็เขียนไว้ก่อน เพราะว่ามันจะต้องเขียนตอนระบายสี เราจะเอาสีเข้ม ใช้พู่กันเล็กๆปาดอีกทีนึง ให้มันเป็นเส้นความหนา ต้องเขียนไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บเส้นแล้วเดี๋ยวเราลืม เขียนไว้ตอนลงสีได้รู้ว่า อ๋อ ตรงนี้มีความหนานะ เดี๋ยวต้องมานั่งเก็บรายละเอียดตรงนี้ทีนึงตรงนี้เราจะวาดโคมไฟ ให้เรากะวาดจากตรงนี้ก่อน ให้เราเขียนมาเลยว่าเราอยากได้โคมไฟขนาดเท่าไหร่ ความยาว ความสูง อันนี้เขียนเป็นแบบทรงกระบอก ธรรมดาเลย พอได้อย่างนี้จากด้านบนนี้นะ กับข้างล่างนี้นะ เราลองลากเส้นเบาๆ ไม่ต้องลากก็ได้นะ ลองขีดนะ แล้วก็ด้านล่างขีดมา โอเค แล้วที่เหลือ ขีดเส้นค่ะ แบ่งเป็นซี่ ลากเบาๆ ขนาดเท่าๆกัน โอเค ฝั่งนี้ก็เรียบร้อย คราวนี้มาฝั่งนี้ ได้โครงแล้วก็ลบเส้นที่ไม่ใช้ออก ด้านบนนี้เขียนเป็นทีวี เอาเลยนะความสูง พอประมาณสวยงาม ตอนนี้ก็ในส่วนของผ้าม่าน ให้เราแบ่งก่อน ให้แบ่งจากช่องตรงกลางสองอันนี้แบ่งครึ่งให้เรากะจากด้านบนอย่างนี้ แล้วตีเส้นลงมาก่อน อย่างนี้ โอเค จากเส้นเดิมที่มีตรงนี้ขยับออกมานิดนึง อันนี้ด้วยนะ ขยับออกมานิดนึง แล้วเส้นเดิมลบทิ้งเลยค่ะ ไม่ใช้แล้ว แต่เส้นกลางนี้เก็บไว้นะ โอเค เส้นกลางนี้เดี๋ยวเรามาตีเป็นตัวประตู ใส่ความหนาลงไป ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย เสร็จแล้วอย่าลืมใส่ความหนาที่เป็นขอบข้างใต้ อันนี้เล็กๆ ใส่ไปด้วย ฝั่งนี้จะเห็นชัดนะ แต่ก็ต้องเขียนตรงนี้ ฝั่งนี้จะไม่เห็น ฝั่งนี้จะเห็นแค่ข้างบน ฝั่งนี้ก็ต้องเห็นด้านบนตรงนี้ด้วย พอได้เสร็จที่เหลือตรงนี้ ตีเป็นช่องๆแบบนี้เลยค่ะ ล่างเบาๆพอมันเป็นเหมือนแบบเป็นรอยจีบของม่าน ขีดเบาๆพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้สีเขียนอีกครั้งหนึ่ง ติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ๆได้นะคะ โดยการ Subscribe YouTube Channel Nutty Design Studio ค่ะ หรือกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ Instagram Nutty Design Studio นะคะ ส่วนใครมีคำถามปรึกษาหรืออยากรู้คอร์สเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ Line @nuttydesign Studio ค่ะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ